Rogal Dorn ใช้เวลายาวนานกว่าศตวรรษในทะเลทรายสีเหลือง จนกระทั่งเขามั่นใจแล้วว่ามันไม่มีทางออกไปได้ เป็นเวลานานนับร้อยปี เขาเองก็เชื่อว่ามันไม่มีทางเข้ามาได้เช่นเดียวกัน แต่เขาอยู่ที่นี่ ซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้น เป็นข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกัน เขาเข้ามาในนี้ เขาถูกนำมาที่นี่ มันต้องมีทางเข้าอยู่อีกหนทางหนึ่ง นอกเสียจากว่าเขามาที่นี่มาโดยตลอด หลังจากผ่านไป100 ปี เขาเองก็เริ่มเชื่อแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง เขาไต่ตองความเป็นจริงที่เขามั่นใจและที่เขาสงสัย ทุกวันเขาเปรียบเทียบความจริงที่ยังคงอยู่ ทุกวันเป็นเวลากว่า100 ปี ความจริงมันเหลือน้อยลงทุกที ดวงอาทิตย์กำลังทำให้มันเสื่อมลงทุกที เขาอยู่ที่นี่ จริง ทะเลทรายแห่งนี้ไร้จุดจบและดวงอาทิตย์ที่นี่ก็ไม่เคยตก จริง บางสิ่งอาจเป็นเทคโนโลยีหรือสิ่งที่เหนือวิทยาศาสตร์ได้ขัดขวางการเคลื่อนย้ายร่างของเขาและส่งเขามายังดินแดนรกร้างแห่งนี้ จริง ไม่มีผู้ใดมากับเขาที่นี่ จริง นี่ไม่ใช่ที่หมายของเขายานเวนส์ฟูลสปิริต จริง แต่เป็นกับดัก จริง เขาอยู่ตัวคนเดียว จริง เขารู้ดีว่าเขาเป็นใคร จริง ข้าคือ Rogal Dorn พาโทเลียนแห่งเทอร่า ไพรมาร์คแห่งลีเจียนที่ 7 Imperial Fist บุตรผู้ถูกค้นพบตนที่ 7 ผู้ท้าทาย และผู้ไม่ยอมแพ้ Rogal Dorn เอ่ยท่ามกลางความร้อนระอุและทะเลทรายอันว่างเปล่า ทะเลทรายแห่งนี้มันไร้ที่สิ้นสุด เป็นผืนทะเลของทรายสีเหลือง สีเดียวกันกับเกราะลีเจียนของเขา ท้องนภาเป็นสีขาวที่ร้อนระอุ ขาวแบบเดียวกับสีผมของเขา มันหามีดวงดาราไม่ แต่ทุกอย่างมันกลับสะท้อนแสง มันยังมีสายลม แห้งผาก พัดมาเป็นระยะระยะ และแรงลมก็จะยกทรายให้ลอยขึ้นราวกับแส้ม้าที่ฟาดไปมา มันมีกำแพง กำแพงที่เก่าแก่ มีสีเงาเป็นสีชมพู สว่างด้วยแสงบางอย่าง สูงเกินกว่าจะปีนไปได้ และมันไม่มีความหมายใดที่เขานั้นจะระบุมัน สิ่งเดียวที่เขารู้ว่ากำแพงนี้ขัดขวางไม่ให้สิ่งใดเข้า และไม่ให้สิ่งใดออก เป็นเส้นตรงที่เป็นทางยาว มันมีกำแพงทั้งสองด้านของเขา แม้ว่าเขาจะสงสัย แต่เขานั้นไม่เชื่อว่าเขาอยู่ในเขาวงกตยักษ์ เขาพยายามและไม่อาจจะสามารถปีนข้ามกำแพงนั้นได้ เขาเงี่ยหูฟังไปที่มัน หวังว่าจะจับสิ่งที่อยู่ตรงข้าม แต่ทุกอย่างมันล้วนเงียบสงัด บางวันที่เขานั้นปีนไปบนยอดเนินทรายที่อยู่สูงที่สุด ที่ตรงนั้นมีแค่เพียงสายลมที่พัดทรายอยู่แค่เพียงเท้าของเขา เขานั้นเกือบจะมองข้ามกำแพงได้ เกือบ แต่มากพอที่จะมองเห็น เห็นเส้นขอบฟ้าและเห็นความจริงข้ามสิ่งนั้น ไกลกว่ากำแพงพวกนั้น มันจะมีเนินทราย กำแพงอื่น และเนินทรายอื่น จริง ทุกวันเป็นเวลากว่า100 ปี เขารวบรวมความเป็นจริงที่เขายังมั่นใจอยู่ เขาอยู่ที่นี่ หามีคนอื่นไม่ จริง เขาอยู่ตัวคนเดียว จริง เขามาผิดที่ จริง ที่นี่ไม่ใช่ที่หมายของเขา ยานเวนสปูสปิริต จริง มันเป็นกับดัก จริง ทะเลทรายแห่งนี้ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีทางออก จริง มันไม่มีทางเข้า อาจจะ เขายังรู้ตัวว่าเขาเป็นใคร จริง ข้าคือ Rogal Dorn พาโทเรียนแห่งเทอร่า ไพรมาร์คแห่งรีเจียนที่ 7 Imperial Fist บุตรผู้ถูกค้นพบตนที่ 7 ผู้ท้าทาย และผู้ไม่ยอมแพ้ Rogal Dorn เอ่ย มีร่างของผู้วายชนที่นี่ พวกเขาล้วนสิ้นใจมานาน และทั้งหมดล้วนเป็นบุตรของเขา ร่างของพวกเขาล้วนกระจัดกระจายไปตามเนินทราย และกองเป็นเนินสูงบนฐานกำแพงนั้น ยาวไกลนับกิโลเมตร พวกเขาล้วนสวมใส่เกราะสีเหลืองของ Legion Astartes ที่ 7 Imperial Fist แต่พวกเขาล้วนอยู่ที่นี่มานาน ซึ่งบัดนี้เนื้อหนังได้สูญสลายเหลือแต่เพียงโครงกระดูก โครงกระดูกสีขาวแห้งอยู่ภายในเกาะ และเกาะเองก็ผุพังจากสายลมและเนินทราย ทั้งหมายเลขและตาประจำตัวล้วนหายไปจนหมดสิ้น มันทำให้เขาไม่รู้ว่าพวกนี้เป็นใคร เขารู้อย่างเดียวว่าทั้งหมดล้วนเป็น Imperium Fist พวกเขาอาจจะหรืออาจจะไม่เป็นคอมพานีที่ถูกเขาทิ้ง เขาเองก็ไม่มั่นใจ พวกนี้ถูกเลือกมาที่นี่ แต่ถ้าพวกเขาอยู่ที่นี่ ทำไมพวกเขาถึงจากไปนานก่อนที่เขาจะมาที่นี่กัน และพวกอื่นๆล่ะ มันมีอีกหลากหลายคอมพานีกระจัดกระจายไปทั่วเนินทรายนี้ พวกมันมีเป็นพัน มีเป็นหมื่น เกาะสีเหลืองกองพะเนินตามกำแพงพวกนั้น หลายครั้งที่เขาพยายามนับ หาจำนวนที่แท้จริงเพื่อเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ แต่เขาไม่อาจจะนับไหว บางวันเขานับได้หลักหมื่น บางวันนับได้20,000 เพราะมันมีมากเกินกว่าจะนับได้ และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขารู้ว่าตรงไหนคือจุดเริ่มต้นที่นับ และที่ใดเป็นจุดที่สิ้นสุดการนับ เขานั้นพยายามทำเครื่องหมายบนแผ่นเหล็กพวกนั้นด้วยคมดาบของเขา ดึงกระดุมเหล็กของพวกเขาออกมา หรือไม่ก็ผูกเชือกด้วยเศษผ้าที่เหลืออยู่ของนักรบแต่ละตน วิธีนี้พอให้เขานับจำนวนได้ทั้งหมด 37,400 กับอีก 9 ตน ก่อนที่เขานั้นจะไม่อาจนับต่อไปได้ และลืมไปว่าตนไหนที่เขามัดปมไปบ้าง อีกอย่างคมดาบของเขาก็เริ่มที่จะทื่อ และเขาเองก็เริ่มที่จะล้า และยังมีอีกมาก อีกมากมายที่เขานั้นยังไม่ได้นับ ด้วยความไม่มั่นใจ เขาเริ่มอีกครั้ง รวบรวมข้อเท็จจริงมาอีกหน มีนักรบมากมายตายที่นี่ และทะเลทรายตรงนี้มันไม่มีที่สิ้นสุด จริง กำแพงนี่มันสูงเกินไป จริง ไร้ซึ่งดวงดาราแต่แสงของที่แห่งนี้มันไม่เคยดับไม่เคยเพิ่มแสงสว่าง จริง เงากำแพงมันเย็นกว่า จริง มันไม่มีทางออก จริง มันไม่มีทางเข้า อันนี้จริงหรือเปล่า ข้าคือ Rogal Dorn Praetorian แห่งเทอร่า Primarch แห่ง Legion ที่ 7 Imperial Fist บุตรผู้ถูกค้นพบตนที่ 7 ผู้ท้าทายและผู้ไม่ยอมแพ้ Rogal Dorn เอ่ยทะเลทรายที่นี่มันเป็นสีเหลือง แสงนั่นเป็นสีขาว กำแพงมันสูงเกินไป เขานั่งในความเย็นของเงากำแพง วันแล้ว วันเล่า ท่ามกลางเศษเกราะสีเหลืองพวกนั้น เขารวบรวมข้อเท็จจริงอีกครั้ง ดาบของเขามีรอยบาก เขาอยู่ตัวคนเดียว สายลมพัดพาผืนทรายจากยอดเนินราวกับคลื่นทะเล มันหามีทางออกไม่ มันเป็นกับดัก จริง ข้าคือ Rogal Dorn ข้าคือ โรโกดอน Primarch แห่ง Imperial Fist บุตรผู้ถูกค้นพบตนที่ 7 ผู้ท้าทายและจักไม่ยอมแพ้ Rogal Dorn เอ่ย ต่อมาใน100 ปีที่ผ่านไป เศษสนิมสีน้ำตาลปลิวไปทั่วทั้งทะเลทราย กำแพง ท้องนภาจนมืดสนิท มันแปรเปลี่ยนเป็นสีชาติ ทุกอย่างในบัดนี้มันกลายเป็นสีแดงฉาน ราวกับเลือด สีแห่งโลหิตสาดไปทั่วตามแสงพวกนั้นกระจายไปทั่วยอดเนินทรายที่มีอย่างไร้ที่สิ้นสุด และสีชาติ สีราวกับต้นแมดเดอร์และออคิวทำให้กำแพงยิ่งมืดยิ่งขึ้น เขาจำได้ บางครั้ง ปรารถนาแห่งโลหิต เปลวไฟแห่งโลหิต การไหลพรั่งพรูแห่งโลหิต ลักษณะของโลหิต เขานั้นก็ปรารถนาความเรียบง่ายอย่างนั้น เขาเองก็อยากสู้ในสนามประลองเลือดให้เลือดสาดกระเซ็นในระยะประชิด ไม่ใช่การต่อสู้ทางจิตใจในระยะไกล เขาต้องการต่อสู้ทั้งทางกายและทางจิตใจในระยะประชิด ไม่ใช่การเล่นเกมทางจิตใจแบบนี้ ไม่ใช่มาไขปริศนาการเก็บข้อมูลที่ไร้จุดจบแบบนี้ และเป็นแค่เพียงชายที่ถือดาบ ก็แค่ยอมรับ เลิกคิดและปล่อยมันไป แค่สู้ แค่สู้ ไม่ต้องคิด แค่เป็นอิสระ แค่สู้และออกไปฆ่า เพื่อโลหิต เพื่อเลือด ดุจดังสีของทะเลทรายแห่งนี้ไง ก็แค่เลือดในนามของโลหิต ง่ายๆ ปลดปล่อยมันออกมา ไม่ต้องคิด แค่เลือด เลือด เพื่อ มันนานแค่ไหนแล้วนะ ใครกันที่อยู่ตรงนั้น มันสำคัญด้วยเยี่ยงนั้นหรือ เขาอยู่ฝ่ายไหนกัน เขายังพยายามรวบรวมความจริง เขาคืออดีตนักรบที่แค่อยากจะฆ่า และพวกเขาไม่ยอมให้เขาออกไป พวกเขาอยากให้เขาคิด พวกเขาอยากให้เขาตัดสินใจในทุกอย่าง พวกเขาอยากให้เขารวบรวมข้อเท็จจริง เพราะพวกเขารู้ว่าเขานั้นเก่งแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว เขาไม่ได้อยากเลือก เขาไม่เคยที่จะอยากเลือก มันกำลังทำลายตัวตนของเขา เขาเองก็ไม่เคยบอกใคร เขาก็แค่อยากหยุดและให้คนอื่นตัดสินใจ ให้คนอื่นรวบรวมความจริง สิ่งที่เขานั้นล้วนปรารถนาที่อยากทำที่สุดในยามนี้ก็คือไปที่กำแพง ลืมมันทุกอย่างแล้วก็สู้ ก็แค่ชายกับดาบ แค่สู้ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องตัดสินใจ แค่สู้ ไร้ความคิด เป็นอิสระตามวิธีที่ตนอื่นทำ แค่สู้ ให้โลหิตมันหลั่งไหล แค่นั้น เพื่อเลือด โลหิต เพื่อ แค่ยอมรับมัน ข้าคือ Rogal Dorn ผู้ต่อต้าน Rogal Dorn เอ่ย แค่ปล่อยมัน ข้าคือ Rogal Dorn Rogal Dorn เอ่ยต่อ นั่งในเงาสีชาติในกำแพงสีแดงนั้น นี่เจ้ายังอีกหรือ ไม่อีกเหรอ แค่ยอมเสีย ข้าคือโรโก โลโก้เอ่ย ไม่ต้องเลย อย่าได้คิดอีก นั่นคือสิ่งเดียวที่เจ้าต้องการไม่ใช่หรือ แล้วจะคิดไปทำไมกันเล่า เจ้าสามารถทำมันได้ที่นี่ในเงาของกำแพงนี้ แค่ยอมรับมันเข้าไป เขาพยายามรวบรวมข้อเท็จจริงอีกครั้ง ข้า เขาเอ่ย มันยังมีสิ่งใดที่ยังมั่นใจได้อีกงั้นหรือ ความจริงทั้งหมดมันผุพังไปจนหมดสิ้นแล้ว ทุกความคิดก็ล้วนหายไปจนหมดสิ้น มันมีแค่เลือด สิ่งที่เขาต้องการนำมันเข้าไปสิ ยอมรับมันสิ ข้า เขาเอ่ย แค่โลหิต เอ่ยมันสิ ข้า พูดสิ พูดมันออกมา โลหิต สิ่งนี้ที่เจ้าปรารถนาไม่ใช่เหรอ โลหิต เขาเอ่ยออกมาอย่างนุ่มนวล นุ่มนวลราวกับเศษปูนสนิมที่ปลิวมากับสายลมมันแห้งผากราวกับแส้ม้าของเนินทรายนั้น พูดอีกครั้ง โลหิต โลหิตเพื่อสิ่งใด เพื่อ พูดออกมาสิโลหิตเพื่อใคร โลหิต เพื่อ เพื่อ เพื่อใครล่ะ โลหิต เพื่อโลหิต เขารอเจ้าอยู่ สิ่งที่เจ้าต้องทำก็แค่พูด